แบบแรงเลย ปุ๊ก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 เลย คุณ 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 เนาะ เสียงดังเลย ตอนนี้ยังอยู่ในบ้านเด้อ ฝากขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อที่มาช่วยดูรับชมในไลฟ์นะคะ เพิ่งจะมีคนเข้ารับชมแค่ 10 กว่าท่านเนาะ แต่ว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเนาะ มีแต่พลังเงียบข้างบนนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมเสียงฟ้าเสียงฝนก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเนาะนะคะ คุณแค่กางร่มเปียกฝนไปแล้วเนาะนะคะ ยา อุ้ย นี่เว้ย ก็ย่านโดนก้างเลยนะ อร่อย พี่น้องมากินข้าวนำทอดปลาส้ม กินข้าวแข่งกับสายฝนน่ะ ฝนกำลังตก บรรยากาศยามเย็นเนาะ ว่าอยู่ว่าทำไมวันนี้ร้อนอบอ้าวจังเลย เคี้ยวดีๆ นะลูก ระวังก้างนะคะ
โอเค
แต่ตอนแรกบอกว่าไม่หิว พอยายกิน กลายเป็นตัวเองกินคนเดียว ยายยังไม่ได้กินสักคำ กินเลย กินให้อิ่มไปเลย จะได้ป้อนตัวเองทีเดียว ไม่ ไม่ หันมากินให้มันอิ่มไปเลย ก็ตอนแรกบอกว่าไม่หิว เนี่ย
กินด้านนี้ แม่กิน
หิว อย่าบอกว่าไม่หิวลูก กลายเป็นคนอด ได้อดข้าวนะ ไม่หิวก็ต้องกิน เวลาเขาหิวข้าวนะ เขาจะไม่ป้อนเรานะ ถ้าต่อไปเราพูดแบบนี้
ขอโทษ
เห็นไหมล่ะ ตอนแรกบอกจะไม่เดินดรัมเมเยอร์ พูดไปพูดมาอาจจะเดินอยู่แล้ว มันเป็นคนหลายใจหลายอารมณ์ เวลานั้นก็แบบนึง เวลานี้ก็แบบนึงไม่ได้นะ พูดให้มันอยู่คำเดียวสิ พูดหลายคำ ยายก็แฮงย้านก้างเนาะ ให้หลานอิ่มซะก่อนจั่งสิกิน เดี๋ยวแม่จะกินกับไอ้แจ่วแมงดา
Yummy, yummy, yummy. Yummy.
โอ้ กินข้าวได้หลายคำเลย ทั้งกินข้าวทั้งกินนม กินไปไว้หม่องใดตัวนิดเดียว โอ้ แจ้งออกแล้ว เมื่อกี้ลงแบบแฮง มืดสลัวเลย
เริ่มผ่อนลงแล้ว
เริ่มผ่อนลงแล้ว
กินแต่ปลาซิวนะ
มีอะไรอ่ะ ว่าจะเอาน้ำมารดต้นไม้อยู่
กินแต่ปลาซิวนะ ไม่กินอันนี้
ไม่ได้จำเวลา ไม่ได้จำ ปลาส้ม ปลาซิวที่ไหนล่ะ ปลาตะเพียนเลย วันนี้แม่จะมาจ้ำแจ่วแมงดาแม่ไปซื้อ ข้าวหอมกินมาหลายคำอยู่ ข้าวหอมอ่ะ
หนูกินด้านนี้ ไม่กินด้านนู้น
ช่างมันเถอะ ด้านไหนก็กินไปเถอะ ขอให้กิน กินข้าวคนเดียวจะหมดปั้นใหญ่เลยลูก
ก็จะเอามือไหนกิน
กินปลาส้มพี่น้องแซ่บๆ <laughs> แต่ว่าอยากเอาบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องได้รับฟังเสียงนะ วิดีโอค่ะ ถ่ายวิดีโอ เอาพี่น้องได้รับฟังเสียงของฝนเนาะนะคะ ตอนนี้ย้อยใส่หลังคา ปุ๊กปุ๊กปุ๊กอยู่เนาะ ตอนนี้นั่งในบ้านนะคะ
เอาอีก แซ่บ
มันแซ่บ
พรุ่งนี้ซื้อให้อีกใช่ไหม
พรุ่งนี้จะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่เอาจะกินอันนี้อีก
แกงไก่อร่อยนะ
ไม่เอา จะกินอันนี้อีก มันแซ่บ
เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง จะให้แม่จ่ายแต่เงินอย่างเดียวแม่ก็ไม่ไหวนะ ซื้อของมาเยอะแยะเต็มตู้เลย ไม่ว่าจะเป็นฮอทดอกหรือจะเป็นฮอทดอกแล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะยำวุ้นเส้นให้กินด้วย พรุ่งนี้จะยำแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม กั้นตากฝนไปแล้ว
ตอนเลิกเรียน
จ้ะ ตอนเช้าก็จะทำฮอทดอกให้กิน
ซื้อฮอทดอกมา
ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว
ไหน
กินข้าวก่อนแล้วค่อยกิน
เอาดูฮอทดอกหน่อย
อยู่ในตู้เย็น เอามาลวกกินสักสามสี่อันเลยลูก เอามาลวกกินใส่น้ำร้อนได้เลย
นี่ไงฮอทดอกเหมือนที่โรงเรียนเลย
เนี่ย กินข้าวก่อน
เอาอีก เอาอีก อร่อยแซ่บ
กินข้าวอิ่มค่อยเอาฮอทดอกมากินนะ
คุณครูถามว่าหนูชอบกินเมนูอะไร ก็คือที่เป็นปลานะคะ หนูบอกว่าหนูชอบกินปลาซิวค่ะ ครูบอกว่าปลาซิวคืออะไรคะ หนูบอกว่าหนูชอบกินปลาอันนี้ค่ะ
ส้ม
หนูไม่รู้จักชื่อ
ปลาตะเพียน ปลาส้ม
เขาเรียกปลาส้มจ้า อ๋อหนูชอบน้ำส้มค่ะ
คุณครูรู้จักปลาส้ม
ครูบอกว่าปลาส้มไม่ใช่น้ำส้ม
ครูก็สลับถามนั่นถามนี่ดีเนาะคิดน้ำไปด้วย
พูดออกโฆษณาไม่ได้อันเนี้ย
เออ
น้ำมันก็พูดว่า น้ำโคลา
ลองหอมดู
กินน้ำโคลาก่อน
น้ำโคลามันพูดไม่ได้ น้ำหวานพูดได้
น้ำอัดลม
ไม่พูดว่าน้ำหวาน
น้ำอัดลมได้ไหม
เปียกฝนเลย <laughs> ตั้งห่มไปแล้วอ้าวใส่ผ้ายางแล้ว
อ่า
เอา อันนั้นมันเป็นวีโอนะ
อีกสองคำครั้งสุดท้ายเพราะเดี๋ยวให้แม่ อีกสองคำครั้งสุดท้ายหนูจะให้แม่
หนูก็เอาฮอทดอกมาแล้วแม่กินข้าวก่อน
อีกคำหนึ่ง
กินน้ำเลย ข้าวหอม แบตจะหมดแล้วเนี่ย ก็6 โมงเย็นแล้ว ไม่ได้ดูอะไรเลย
เอาอีก
เดี๋ยวพอ ไม่ไหวหมดเลยดู ไม่มีเหตุงานเลยแบบนึง หาดูก่อน เรื่องดูเรื่อง เอาฮอทดอกออกมาก็ได้เอาน้ำร้อนลวกเอาก็ได้ มันร้อนหรือเปล่าถ้างั้นก็เปิดถุงน้ำร้อน แล้วก็แกะแล้วก็ลวกเอา
อาหารช่วยมา
เอากรรไกรมา บอกไปเอาเพลงที่สิพลาดแต่กัน
ไม่ไป
เอานี้เอา แค่นี้ก็อิ่มแล้วมั้ง กรรไกรน้อยอยู่ไหนเอามาแล้วก็แกะออกเลยก็ได้
แกะออกแล้ว
เอาไปเถอะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ถุงมันกินได้ไหม ถุงมันกินได้ไหม
ไม่ได้ใครจะกินถุงมันล่ะ มันกินถุงมันเหรอ
ใช่
ตลกเนาะทำนี้เหรอ กินถุงได้ไง ใครพากินถุง
กินปะ ไม่กินปะเลย แม่ดูหนูกินปะ
ดูดิมืดตื้อมาเลย
มีคนดูกี่คน
คนดูอะไรถ่ายคลิป ดูท้องฟ้าพี่น้องดูบรรยากาศ ถ่ายวิดีโอฝนตกหลังจากที่ร้อนมาหลายวันแล้ว ก็คงจะเอาสัก10 นาทีนะคะ เพื่อได้มีคลิปลงบ้างเนาะ ตั้งไว้นี่แหละตั้งเป็นวิดีโอแล้วก็ลงคลิปเอา ยายให้ทุกคนแอบว่านั่นๆเดี๋ยวให้แม่ได้ไปหน่อย
ไหน
นั่นๆจับแล้วข้างจะกินน้ำเป็นจำ
นี่เหรอ
แป๊บเดียวกบหนึ่งอ่างร้องแล้วเนี่ย
ไม่เห็นได้ยินเลยแม่
ฮะ
เด็กอ่างไม่เห็นได้ยินเลย
อ่าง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 
เสียงฝนแรงกว่า
เออ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศฝนนะคะขอบคุณมากมายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ข้าวหอมนฤมล Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ